สายลมปลายฤดูใบไม้ร่วงพัดโชยเอื้อเด้ในนครเกียวโต พาเอากลิ่นหอมเย็นของใบไม้แห้งและดินชื้นลอยอ้อยอิง เข้ามาทางหน้าต่างบานเลื่อนไม้ที่เปิดแง้มไว้เล็กน้อย คุณหญิงอารยาในวัย 72 ปี นั่งนิ่งบนเบาะรองนั่งทามิดวงตามองออกไปยังสวนญี่ปุ่นที่ครั้งหนึ่งเคยงดงาม โดยฝีมือการจัดแต่งของสามีผู้ล่วงลับ บัดนี้กลับถูกปล่อยปละละเลยจนวัชพืชขึ้นแซมมอสสีเขียวครึม กิ่งก้านของต้นเมเปิลและสนดำ ยื่นระเกะระกะไม่เป็นระเบียบ ราวกับภาพสะท้อนความรกร้างในจิตใจของเธอเอง ชีวิตในบ้านญี่ปุ่นโบราณหลังนี้ ซึ่งลูกชายคนเดียวจัดการให้ท่านมาพักผ่อนเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศหลังจากงานศพของท่านเจ้าคุณผ่านไปได้เกือบ5 ปีแล้ว กลับกลายเป็นกิจวัตร รอที่ซ้ำซากและเงียบงันเกินกว่าจะเรียกว่าการพักผ่อนตื่นเช้า มาป้าพินแม่บ้านเก่าแก่ ผู้ซื่อสัตย์ที่ติดตามมาจากเมืองไทยจะเตรียมอาหารเช้าแบบญี่ปุ่นง่ายๆวางไว้ให้ท่านทานคนเดียวเงียบเชียบ มองออกไปนอกหน้าต่างจิบชาเขียวรสฝาด แล้วก็กลับเข้ามานั่งอ่านหนังสือที่ห้องนั่งเล่น หรือบางครั้งก็นั่งมาลอยเช่นนี้ เป็นนานสองนาน ความรุ่งโรจน์จนในอดีตฐานะคุณหญิงภริยาท่านทูต ผู้เคยเป็นที่เคารพนับถือ และรายล้อมด้วยผู้คนบัดนี้ เหลือเพียงความทรงจำที่เลือนรางและเงาของตัวเอง ที่นั่งอย่างโดดเดี่ยวในต่างแดน ป้าพินมองเจ้านายด้วยแววตาห่วงใยระคนสงสารหลายครั้ง ที่พยายามชวนคุยชวนออกไปเดินเล่นหรือหาอะไรทำแก้เหงา แต่คุณหญิงอารยาก็มักจะตอบปัดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย หากแต่แฝงไว้ด้วยความห่างเหิน ไม่เป็นไรหรอกพินฉันอยากพักผ่อนเงียบ คำตอบเดิมเอ็มที่ป้าพินได้ยินจนชินหูส่วนที่ถูกทอดทิ้งนั้น เป็นดังกระจกเงาบานใหญ่ สะท้อนความอ้างว้างภายในของคุณหญิงอารยาทุกครั้งที่มองออกไป ท่านเห็นเพียงความร่วงโรยความเสื่อมสลายและความตายที่คืบคลานเข้ามาอย่างช้า ไม่ต่างจากชีวิตของท่านที่กำลังนับถอยหลังสู่ความมืดมิด แล้ววันหนึ่ง ความเงียบสงัดของย่านที่พักอาศัยอันสงบสุขนี้ก็ถูกรบกวนเล็กน้อย ด้วยเสียงของการขนย้ายข้าวของจากบ้านหลังติดกัน ซึ่งปิดเงียบมานาน หลังจากคุณยายเจ้าของบ้านชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตไปเมื่อปีก่อน คุณหญิงอารยาขมวดคิ้วเล็กน้อย มองผ่านช่องหน้าต่างด้วยความไม่พอใจ และคนสงสัยใครกันที่ย้ายเข้ามาใหม่ไม่กี่วัน ต่อขณะที่คุณหญิงอารยากำลังเดินเล่นเช้าอยู่ในบริเวณบ้านตามคำขยันขย่อของป้าพิน ชายหนุ่มร่างสูงโปร่งคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่เร้าไม้เตี้ยซึ่งกั้นระหว่างบ้านทั้งสอง เขาโค้งคำนับอย่างสุภาพพร้อมรอยยิ้มกว้าง สวัสดีครับคุณยาย ผมเคนจิครับ เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านข้างแถมนี่ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ เขากล่าวเป็นภาษาญี่ปุ่นสำเนียงชัดเจน คุณหญิงอารยาหยุดชะงัก มองชายหนุ่มตรงหน้าด้วยสายตา ประเมินความเป็นมิตรที่ชายชัดในดวงตาของเขาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ท่านเคยชินกับความเงียบและความเป็นส่วนตัวมานานเกินไปแล้ว อืม ท่านตอบสั้นๆเพียงเท่านั้นแล้ว หันหลังเดินกลับเข้าบ้าน ทิ้งให้เคนจิยืนเก้ออยู่ตรงนั้น ป้าพินที่เดินตามหลังมาได้ แต่ยิ้มให้ชายหนุ่มเป็นการขอโทษแทนเจ้านายเคนจิ ไม่ได้แสดงท่าทีท้อถอยวันต่อตามมา หากเขาเห็นคุณหญิงอารยาออกมานั่งเล่นที่เฉียงหน้าบ้าน หรือเดินอยู่ในสวน เขาก็มักจะส่งยิ้มและโค้งทักทายเสมอ บางครั้งก็ชวนคุยสันนิสเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศหรือต้นไม้ใบหญ้า คุณหญิงอารยาตอบบ้างไม่ตอบบ้าง ส่วนใหญ่จะทำเป็นไม่ได้ยินเสียมากกว่า แต่ถึงกระนั้นท่านก็อดไม่ได้ที่จะแอบสังเกตชายหนุ่มคนนี้อยู่เงียบเคนจิ ดูเป็นคนหนุ่มที่มีพลังงานเหลือเฟือ เขามักจะตื่นแต่เช้า ออกไปวิ่งจ็อกกิ้งแล้วกลับมาทำความสะอาดบ้านตกบ่าย ก็อาจจะเห็นเขานั่งอ่านหนังสืออยู่ริมหน้าต่างหรือ ไม่ก็คลุกอยู่กับการซ่อมแซมสวนเล็กๆน้อยของบ้าน ที่ดูเหมือนจะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา และวันหนึ่ง คุณหญิงอริยาก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่สวนรกร้างของท่านเคนจิ ไม่ได้ล่วงล้ำเข้ามาในเขตบ้านของท่านโดยตรง แต่เขาเริ่มเก็บกวาดใบไม้แห้งและตัดแต่งกิ่งไม้ที่ยื่นล้ำเข้าไปฝั่งบ้านของเขาอย่างเป็นระเบียบทำให้ส่วนหนึ่งของสวนที่เคยดูรกทึบกลับดูสะอาดตาขึ้นมาบ้าง คุณหญิงอารยารู้สึกขัดใจเล็กน้อย ที่เขาทำอะไรโดยไม่บอก เก่าแต่ลึกแล้ว ก็อดชื่นชมในความใส่ใจของเขาไม่ได้ และอีกส่วนหนึ่งของใจก็รู้สึก ละอายที่ปล่อยให้สวนซึ่งเต็มไปด้วยความทรงจำของท่านกับสามีต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่คุณหญิงอารยากำลังเดินครุ่นคิดอะไรเพลินทินอยู่ในสวนที่พื้นดินครุขระและเต็มไปด้วยรากไม้ท่านก็เกิดอาการหน้ามืดเล็กน้อยจนเกือบจะล้มลง โชคดีที่ป้าพินซึ่งเดินตามมา ไม่ห่างควาวแขนท่านไว้ทัน คุณหญิงเป็นอะไรไปคะ ป้าพินร้องถามด้วยความตกใจ เคนจิซึ่งกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ในสวนของเขาได้ยินเสียง ก็รีบวิ่งมาดูทันที คุณยายเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ให้ผมช่วยนะครับ เขาพูดพร้อมกับเข้ามาช่วยประคองคุณหญิงอารยาอีกข้างหนึ่ง อย่างรวดเร็วและสุภาพ สัมผัสที่แข็งแรงแต่แฝงด้วยความอ่อนโยนของเขาทำให้คุณหญิงอารยารู้สึกมั่นคงขึ้นอย่างประหลาด ฉันแค่เวียนหัวนิดหน่อย ไม่เป็นไรมากหรอก คุณหญิงอารยาตอบเสียงแผ่ว พยายามปัดมือของเขาออกเบาๆ แต่เคนจิก็ยังคงประคองท่านไว้จนกระทั่งถึงเฉลียงหน้าบ้าน ป้าพินรีบเข้าไปหาน้ำและยาดมาให้ คุณยายนั่งพักก่อนนะครับ อากาศวันนี้ค่อนข้างอบอ้าว อาจจะทำให้ไม่สบายตัวได้ เคนจิกล่าวด้วยความเป็นห่วง สวนของคุณยายสวยมากเลยนะครับ แต่พื้นอาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ต้องระวังหน่อยนะครับ คำพูดของเขาทำให้คุณหญิงอารยาเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มอีกครั้ง แววตาที่เคยเย็นชาเริ่มอ่อนลงเล็กน้อย ขอบใจเธอมากนะ ท่านเอ่ยออกมาเบาลา เป็นครั้งแรกที่ท่านพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลขึ้น หลังจากวันนั้น ท่าทีของคุณหญิงอารยาที่มีต่อเคนจิกก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ท่านไม่ได้ตั้งกำแพงสูงเท่าเดิมอีกแล้ว บางครั้งเมื่อเคนจิชวนคุย ท่านก็ตอบรับบ้าง แม้จะเป็นคำพูดสั้นๆก็ตาม เย็นวันหนึ่ง ขณะที่คุณหญิงอารยานั่งจิบชาอยู่ที่เฉลียง เคนจิก็กำลังง่วนอยู่กับการพรวนดินใส่ปุ๋ยให้ต้นซึบากิ ที่มุมหนึ่งของสวนเขา เขาเหลือบมาเห็นคุณหญิงอารยาจึงยิ้มให้ ต้นซึบากิต้นนี้เป็นต้นโปรดของคุณย่าผมเลยครับ ท่านชอบดอกไม้มาก โดยเฉพาะดอกซึบากิสีแดงสด ฉันแค่เวียนหัวนิดหน่อย ไม่เป็นไรมากหรอก คุณหญิงอารยาตอบเสียงแผ่ว พยายามปัดมือของเขาออกเบาๆ แต่เคนจิก็ยังคงประคองท่านไว้ จนกระทั่งถึงเฉลียงหน้าบ้าน ป้าพินรีบเข้าไปหาน้ำและยาดมมาให้ คุณยายนั่งพักก่อนนะครับ อากาศวันนี้ค่อนข้างอบอ้าว อาจจะทำให้ไม่สบายตัวได้ เคนจิกล่าวด้วยความเป็นห่วง สวนของคุณยายสวยมากเลยนะครับ แต่พื้นอาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ต้องระวังหน่อยนะครับ คำพูดของเขาทำให้คุณหญิงอารยาเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มอีกครั้ง แววตาที่เคยเย็นชาเริ่มอ่อนลงเล็กน้อย ขอบใจเธอมากนะ ท่านเอ่ยออกมาเบาๆ เป็นครั้งแรกที่ท่านพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลขึ้น หลังจากวันนั้นท่าทีของคุณหญิงอารยาที่มีต่อเคนจิก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ท่านไม่ได้ตั้งกำแพงสูงเท่าเดิมอีกแล้ว ท่านบอกว่ามันเหมือนหัวใจที่แข็งแรงและไม่ยอมแพ้ เคนจิแล้วพลางมองไปยังต้นไม้นั้น ด้วยแววตาอ่อนโยนคำพูดของเคนจิทำให้หัวใจของคุณหญิงอารยากระตุกวูบ ภาพความทรงจำเก่า ผุดพรายขึ้นมาท่านกับสามี เคยช่วยกันปลูกต้นสืบบากีไว้หลายต้นในสวนหลังบ้านที่เมืองไทย ท่านเจ้า คุณชอบสีขาวบริสุทธิ์ ส่วนท่านชอบสีชมพูอ่อนหวาน พวกเคยมีความสุขกับการเฝ้ารอให้ดอกไม้บานสะพรั่งในแต่ละปี ความทรงจำที่แสนหวานเหล่านั้นถูกกลบฝังไปนานแล้ว พร้อมกับความโศกเศร้าจากการจากไปของเขา คุณย่าของเธอคงมีความสุขมากนะ ที่มีหลานชายคอยดูแลต้นไม้ที่ท่านรัก คุณหญิงอารยาพูดขึ้นเบาราวกับรำพึงกับตัวเอง เคนจิยิ้ม ครับ ผมก็หวังว่าท่านจะมองลงมาจากบนฟ้าแล้วยิ้มให้ผมบ้าง สวนของคุณยายก็มีต้นไม้สวยๆเยอะเลยนะครับ ถ้าได้รับการดูแลอีกสักหน่อย คงจะกลับมางดงามเหมือนเดิมแน่ครับ คุณหญิงอารยาไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่จิบชาแล้วมองออกไปยังสวนที่รกร้างนั้นอีกครั้ง คำพูดของเคนจิเหมือนก้อนหินเล็กๆ ที่ถูกโยนลงไปบ่อน้ำนิ่ง ก่อให้เกิดระลอกคลื่นบางปลายในใจของท่าน ป้าพินสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยของเจ้านาย ก็พลอยมีกำลังใจไปด้วย วันหนึ่งป้าพินจึงลองชวนคุณหญิงอารยาออกไปเดินเล่นที่ศาลเจ้าคิตาโนะเทนมังกู ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก ไปสูดอากาศข้างนอกบ้างนะคะคุณหญิง ที่ศาลเจ้ามีต้นบ๊วยเยอะแยะเลยค่ะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่บาน แต่บรรยากาศก็สงบร่มรื่นดีนะคะ คุณหญิงอารยาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็พยักหน้าตอบตกลง อาจเป็นเพราะท่านเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับความอุดอู้ในบ้าน หรืออาจเป็นเพราะส่วนลึกในใจของท่าน เริ่มโหยหาการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกบ้างแล้ว ที่ศาลเจ้าคิตาโนะเทนมังกูบรรยากาศสงบเงียบสมกับเป็นวันธรรมดา มีผู้คนมาสักการะบ้าง ประปราย คุณหญิงอารยาเดินชมบริเวณศาลเจ้าอย่างช้า ปล่อยให้ป้าพินเดินนำไปก่อนแล้ว ท่านก็เหลือบไปเห็นเคนจิกำลังยืนถ่ายรูปสถาปัตยกรรมของศาลเจ้าอยู่ตรงระเบียงทางเดินจี เคนเห็นท่านก็ยิ้มกว้างแล้วเดินเข้ามาทักทาย บังเอิญจังเลยครับ คุณยายไม่คิดว่าจะเจอท่านที่นี่ ฉันก็แค่ออกมาเดินเล่นนะ คุณหญิงอารยาตอบ ศาลเจ้านี้สวยงามมากเลยนะครับ โดยเฉพาะโครงสร้างหลังคาและรายละเอียดของงานไม้ ผมชอบสถาปัตยกรรมแบบญี่ปุ่นโบราณมากครับ มันมีทั้งความแข็งแรงและความอ่อนช้อยอยู่ในตัว เคนจิเริ่มอธิบายถึงสิ่งที่เขาสังเกตเห็นด้วยความกระตือรือร้น คุณหญิงอารยาตั้งใจฟังอย่างไม่รู้ตัว ในอดีตท่านเคยสนใจเรื่องศิลปะและวัฒนธรรมอยู่บ้าง เคยติดตามท่านเจ้าคุณ ไปชมพิพิธภัณฑ์และโบราณสถานหลายแห่งทั่วโลก ความรู้เก่าที่หลงลืมไปแล้ว เริ่มถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ท่านเริ่มซักถามเคนจิในบางประเด็น และเคนจิก็ตอบคำถามของท่านด้วยความยินดี การสนทนาเรื่องสถาปัตยกรรมของศาลเจ้าดำเนินไปอย่างออกรส จนกระทั่งป้าพินเดินกลับมาตามวันนั้น เป็นครั้งแรกที่คุณหญิงอารยา รู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และมีความสุขเล็กๆเกิดขึ้นในใจ อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานานหลังจากวันนั้น กำแพงใจของคุณหญิงอารยาก็เริ่มทลายลงทีละน้อย ท่านเริ่มอนุญ อาจให้เคนจิเข้ามาช่วยดูแลสวนในบ้านของท่านอย่างจริงจังในตอนแรก ท่านเพียงแค่ออกมานั่งมองเขาทำงานเงียบๆที่เฉลียง แต่ไม่นานท่านก็เริ่มให้คำแนะนำเล็กน้อยเกี่ยวกับการตัดแต่งกิ่งไม้ออกมาเดินเล่นนะ คุณหญิงอารยาตอบ ศาลเจ้านี้สวยงามมากเลยนะครับ โดยเฉพาะโครงสร้างหลังคาและรายละเอียดของงานไม้ ผมชอบสถาปัตยกรรมแบบญี่ปุ่นโบราณมากครับ มันมีทั้งความแข็งแรงและความอ่อนช้อยอยู่ในตัว หรือการย้ายตำแหน่งของก้อนหินประดับสวนต้นเมเปิลต้นนั้น กิ่งที่ชี้ลงดิน นั่นควรจะตัดออกนะ มันดูไม่สวย หรือหินก้อนนั้นถ้าขยับไปทางซ้ายอีกหน่อย จะรับกับแนวพุ่มอาซาเลียได้ดีกว่า เคนจิรับฟังคำแนะนำของท่านด้วยความเคารพและนำไปปฏิบัติได้อย่างเต็มใจ เขาสังเกตเห็นประกายบางอย่างในดวงตาของคุณหญิงอารยา เวลาที่ท่านพูดถึงเรื่องสวน เป็นประกายของความรู้ ความเข้าใจ และความผูกพันที่ท่านมีต่อสถานที่แห่งนี้ สวนที่รกร้างค่อยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง วัชพืชถูกถอนออกไป กิ่งไม้ที่แห้งเหี่ยว ถูกตัด ต้นไม้ได้รับการพรวนดินใส่ปุ๋ยมอส สีเขียวสดเริ่มแผ่ขยายคลุมก้อนหินอย่างสวยงาม คุณหญิงอารยาเริ่มออกมาใช้เวลาในสวนมากขึ้น ท่านไม่ได้เพียงแค่นั่งมองอีกต่อไป บางครั้งท่านก็หยิบกรรไกรตัดกิ่งอันเล็ก มาช่วยเล็มใบไม้ที่เหลืองเหี่ยว หรือเดินสำรวจดูความเปลี่ยนแปลงของต้นไม้แต่ละต้นด้วยตัวเอง ป้าพินเห็นภาพนั้นแล้วก็แอบน้ำตาซึม ด้วยความดีใจความสัมพันธ์ระหว่างคุณหญิงอารยากับเคนจิพัฒนาไปอย่างช้า แต่มั่นคงพวกเขาไม่ได้พูดคุยกันมากมาย แต่เป็นการสื่อสารกันผ่านการทำงานร่วมกันในสวน ผ่านความเข้าใจและความปรารถนาดีที่มีให้กัน เคนจินำความสดใสและพลังของคนหนุ่มสาว เข้ามาในชีวิตที่เงียบเหงาคุณหญิงอารยา ในขณะที่คุณหญิงอารยาก็ได้แบ่งปันประสบการณ์และความรู้ที่สั่งสมมาให้กับเคนจิ ความขัดแย้งภายในของคุณหญิงอารยายังคงมีอยู่ ท่านเริ่มรู้สึกผูกพันกับเคนจิ และความมีชีวิตชีวาที่เขานำมา แต่ในขณะเดียวกันท่านก็กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวความรู้สึกที่จะต้องสูญเสียอีกครั้ง หากวันหนึ่งเคนจิต้องจากไป ความภาคภูมิใจในอดีตที่คอยกระซิบว่าท่านควรจะเข้มแข็งและยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ก็ยังคงรบกวนจิตใจท่านอยู่เป็นระยะแล้ว วันหนึ่งเคนจิก็มาแจ้งข่าวที่ทำให้หัวใจของคุณหญิงอารยากระตุกวูบอีกครั้ง คุณยายครับ ผมจะต้องจะเดินทางกลับโตเกียวในอีก2 สัปดาห์ข้างหน้านี้นะโลครับ ธุระเรื่องบ้านของคุณย่าใกล้จะเรียบร้อยแล้ว ความเงียบเข้าครอบคลุมบริเวณนั้น ชั่วขณะคุณหญิงอารยารู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ที่คอ ท่านพยักหน้ารับรู้เช้า พยายามซ่อนความรู้สึกใจหายไว้ภายใต้หน้าที่เรียบเฉย ก็ดีแล้วนี่ ธุระเสร็จสิ้นก็จะได้กลับไปทำอย่างอื่นต่อ ครับ แต่ก่อนไปผมอยากจะขอจัดงานเลี้ยงน้ำชาเล็กๆในสวนนี้ได้ไหมครับ เคนจิพูดขึ้นด้วยรอยยิ้ม เพื่อเป็นการขอบคุณคุณยายกับป้าพินที่เอ็นดูผมมาตลอด และเพื่อเป็นการอำลาสวนสวยที่เราช่วยกันดูแล จนมันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง คำขอของเคนจิทำให้คุณหญิงอารยาตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ส่วนหนึ่งของใจท่านอยากจะตอบตกลง อยากจะใช้เวลาดีร่วมกับเขาเป็นครั้งสุดท้าย แต่ส่วนที่หวาดกลัวและยึดติดกับความสันโดษก็คอยทัดทาน ท่านกลัวการเข้าสังคม กลัวความรู้สึกที่จะต้องผูกพันแล้วจากลา กลัวที่จะต้องเปิดเผยความอ่อนแอของตัวเองให้ใครเห็น ฉันไม่แน่ใจว่าจะว่างหรือเปล่า ท่านตอบเสียงอ่อย เคนจิมองคุณหญิงอารยาด้วยแววตาเข้าใจ ไม่เป็นไรครับคุณยาย ถ้าท่านไม่สะดวกผมเข้าใจครับ คืนนั้น คุณหญิงอารยานอนไม่หลับ ท่านพลิกตัวไปมาบนฟูกนอน คิดถึงคำชวนของเคนจิซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพสวนที่กลับมาสวยงาม ภาพรอยยิ้มที่เป็นมิตรของเคนจิ ภาพความรู้สึกอบอุ่นที่เกิดขึ้นในใจ ยามที่ได้พูดคุยหรือทำงานร่วมกับเขา สิ่งเหล่านี้วนเวียนอยู่ในความคิด ป้าพินซึ่งนอนอยู่อีกห้องหนึ่ง สังเกตเห็นความกระสับกระส่ายของเจ้านายก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ป้าพินตัดสินใจพูดกับคุณหญิงอารยา คุณหญิงคะ เรื่องงานเลี้ยงน้ำชาของพ่อหนุ่มเคนจิ คุณหญิงจะไปร่วมงานกับเขาสักหน่อยก็ดีนะคะ เขาอุตส่าห์ตั้งใจจัดให้ ฉันไม่รู้สิพิน ฉันไม่ค่อยชอบงานเลี้ยงอะไรแบบนี้ แต่นี่เป็นงานเล็กๆนะคะ คุณหญิง มีแค่พวกเรากันเอง พ่อหนุ่มเคนจิเขาหวังดีกับคุณหญิงจริงๆ นะคะ ตั้งแต่เข้ามาคุณหญิงก็ดูสดชื่นขึ้นเยอะเลย สวนก็กลับมาสวยเหมือนเดิมแล้ว ถ้าคุณหญิงไม่ไปเขาคงจะเสียใจแย่เลยนะคะ ป้าพินพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น คำพูดของป้าพินทำให้คุณหญิงอารยาต้องครุ่นคิดอีกครั้ง จริงอย่างที่ป้าพินว่า ฉันไม่แน่ใจว่าจะว่างหรือเปล่า ท่านตอบเสียงอ่อย เคนจิมองคุณหญิงอารยาด้วยแววตาเข้าใจ ไม่เป็นไรครับคุณยาย ถ้าท่านไม่สะดวกผมเข้าใจครับ คืนนั้น คุณหญิงอารยานอนไม่หลับ ท่านพลิกตัวไปมาบนฟูกนอน คิดถึงคำชวนของเคนจิซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพสวนที่กลับมาสวยงาม ภาพรอยยิ้มที่เป็นมิตรของเคนจิ ภาพความรู้สึกอบอุ่นที่เกิดขึ้นในใจยามที่ได้พูดคุยหรือทำงานร่วมกับเขา สิ่งเหล่านี้วนเวียนอยู่ในความคิด ป้าพินซึ่งนอนอยู่อีกห้องหนึ่ง ตั้งแต่เคนจิเข้ามาชีวิตของท่านก็มีความหมายมากขึ้น ท่านเริ่มยิ้มได้หัวเราะได้ และรู้สึกถึงความสุขเล็กน้อยที่หายไปนานแล้ว หากท่านปฏิเสธน้ำใจของเขาในครั้งนี้ ท่านเองก็คงจะเสียใจไม่น้อยเช่นกัน ในที่สุดวันที่เคนจิจัดงานเลี้ยงน้ำชาก็มาถึงบ่ายวันนั้น แสงแดดอ่อนนอนส่องลอดผ่านใบเมเปิลที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มแดง ลงมายังสวนที่ถูกจัดเตรียมไว้อย่างสวยงาม เคนจิปูเสื่อทาทามิสีอ่อนไว้กลางสวน มีโต๊ะไม้ตัวเล็กวางอยู่ตรงกลางบนโต๊ะ มีชุดชงชาแบบญี่ปุ่น และขนมวางอาชีลากสีสันน่าทาน